ก็ยินดีต้อนรับนะครับสู่ Project Based Learning Presentation นะครับของลูกเราก็จะมา ฝึกในเรื่องของการ present นะครับอยากให้ทุกคนช่วยส่งพลังงานดีๆนะครับให้กับลูกๆและส่งกำลังใจให้เขาให้ความสุขกับลูกๆไปด้วยกันครับขอบคุณครับ
แล้วจิ้งหรีดของเราที่เราเรียนไปนี้ชื่ออะไรบ้างวิธีถามชื่ออะไรบ้างคะชื่ออะไรบ้างคะ
ชื่อทองแดง
มีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีก มีอะไรอีกคะ
จิ้งโก้ จิ้งหรีดกระดิ่ง
อะไรนะคะ
จิ้งหรีดกระดิ่ง
โอ้โหเยี่ยมมากเลยจิ้งหรีดทองดำสีอะไรบอกหน่อยสีอะไรคะ
สีดำ
อ๋อเขาเลยชื่อจิ้งหรีดทองดำใช่ไหมคะเพราะอะไรอาชีพเพราะอะไรทำไมเขาถึงชื่อจิ้งหรีดทองแดง เพราะอะไร
เพราะมันตัวอ้วน
อ๋อมันตัวอ้วนอ๋อมันตัวอ้วนโอเคอ่ะผู้กล้าหาญเซนนี้เก่งมากตรงนี้หน่อยค่ะตรงนี้หน่อย ไหนจิ้งหรีดส่วนประกอบของจิ้งหรีดอะไรบ้างพี่รันแทนบอกผู้ปกครองได้ไหมคะ
ห
อันนี้
นวด
หนวดถูกต้องไหมคะ
ปีก
ปีสีเหลืองอะไรสีเหลืองคืออะไรคะ
สอง
แล้วสีดำคืออะไรคะ
ขา
ขา สีอะไรเป็น ใช่ไหม เรามาทำอะไรกันเนี่ยเรามาทำอะไรกัน โอเค present project เรื่องอะไร
ลองจิ้งหรีดจี๊ดจี๊ด
จิ้งหรีดจี๊ดจี๊ดจิ้งหรีดเราสามารถนำมาทำอะไรได้คะ
ทอได้
ทอได้ มีอะไรนอกจากจิ้งหรีดเอามาทอดได้สามารถมาทำอะไรได้อีกคะ
เอามาทำอาหาร
ทำอะไรทำอาหารอะไรทำอาหารอะไร ตั้งอะไรอีกครับตั้งอะไรอีก เดินขึ้นหน้าหน่อยเดินขึ้นหน้าหน่อยดิทำอะไรอีกทำอะไรมาช่วยทำอะไร เอา เจอน้ำอะไรนะน้ำพริกอ่ะสนิทมาก มีน้ำพริกและมีข้าวเกรียบและเอามาทอดได้ไหม
สวัสดี
โอ้โหเก่งมาก เยี่ยมมากเลย มาแล้ววันนี้มาโอ้โหมาเยอะเลยมาทำอะไรกันเนี่ยมาเยอะเลยมาทำอะไรคะนี่เราทำอะไรกันคะ ใช่เราไปคนละหนึ่งชิ้นโอเคไหมคะแล้วเดี๋ยวที่โชว์จะถามว่าเด็กๆทำอะไรไปแล้วทำมาจากอะไรได้ไหมได้ไหมคะ ได้ไหม
คุณซื้อ
เขามาทำยังไงลูก ไหนพี่กำลังกันเลยลูกเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้คืออะไรคะ
ที่มี
จิ้งหรีดเราทำมาจากอะไรคะ แกนอะไรนะแกนชื่ออะไรนะ อ๋อ เป็นจิ้งหรีดทำมาจากแกนกระดาษทิชชู่ อันนี้คืออะไรคะ อ๋อ
ครูค่ะ
อ๋อจิ้งแล้วเราทำมาจากอะไรครับดูสิ อ๋อกล่องนมใช่ไหม ที่ถืออยู่คือจิ้งหรีดใช่ไหมแล้วตองถืออะไรอยู่น้องตองถืออะไรอยู่ในมือ อะในมือตองถืออะไรอยู่ครับเนี่ยอะไรเขาเรียกอะไร
จิ้งหรีด
จิ้งหรีดทำมาจากอะไร ทำมาจากอะไร เนี่ยทำมาจากอะไร เนี่ยกล่องอะไรครับกล่องอะไร กล่องนมมาเนี่ยบอกกล่องนมเขาเรียกว่าหุ่นอะไร หุ่นมือหุ่นมือหุ่นมือน้องไม้ในมือคืออะไรคะ
บ้านจิ้งหรีด
บ้านจิ้งหรีดมีอะไรบ้างในบ้านน่ะมีอะไรบ้างคะมีตัวอะไรบ้างคะ
มีจิ้งหรีด
มีจิ้งหรีดไหนจิ้งหรีดอยู่ไหนคะไหนคุณพ่อคุณแม่ดูสิอันไหนคือจิ้งหรีดทำมาจากอะไร
มาจากอันนี้
ดินอะไรคะ ดินทรายมาจากดินทรายใช่ไหมทำมาจากอะไรลูก
มาจากกล่องนมค่ะ
อ๋อเป็นจิ้งหรีดที่ทำมาจากกล่องนมใช่ไหมคะ แล้วเขาเรียกว่าอะไรคะ
หุ่นมือค่ะ
อ๋อหุ่นมือจิ้งหรีดแล้วมาตาได้ทำอะไรบ้างคะอันนี้คืออะไร อ๋อน้องมาตาตั้งใจมากเลยใช่ไหมคะ โอเคเก่งมากๆเลย เจ้าหุ่นเลือกอันนี้คือตัวอะไร จิ้งหรีดทำมาจากอะไร ทำมาจากอะไร อะไรนะ กล่องทิชชู่แล้วทำยังไงเนี่ยอันนี้คืออะไรที่เป็นสีๆเนี่ยคืออะไร มือใครคะมือใคร
มือเด็ก
มือเด็กๆใช่มือเด็กๆที่ช่วยกันทำใช่ไหมคะเขาเรียกว่าตัวอะไรเนี่ยมัสอะไร
ตัวจิ้งหรีด
ใช่มัสของจิ้งหรีด เราก่อน เป็นมัสของจิ้งหรีดของน้องนะคะช่วยกันทำ
ความสามารถของลูกๆวันนี้เป็นยังไงคะเด็กเขาตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากๆกับกิจกรรมในครั้งนี้ ลูกๆลงมือทำเองกันทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของโปรเจกต์ชิ้นใหญ่เขาก็ช่วยกันทำเราเน้นย้ำให้เด็กๆมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม มีความคิดสร้างสรรค์และเขาได้เสนอกิจกรรมที่เขาได้อยากทำกันเอง ใน quarter หน้าเราจะมาลุ้นกันนะคะว่าลูกๆของเราจะเรียนเรื่องอะไร
ความประทับใจครับเพราะว่า ทำให้เด็กได้มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ได้เรียนรู้กับเพื่อนๆด้วย แล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีครับ ครับประทับใจครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ภูมิใจกับตัวของเด็กๆ ทุกคนพัฒนาการก็ไปได้ดีเยี่ยมครับ ประทับใจมากที่มาครั้งแรกครับ
นะคะนั่งไปกับลูกของเราเราจะแบ่งกันเป็นสี่กลุ่มนะคะ
ความสามารถของลูกๆวันนี้เป็นยังไงคะเด็กเขาตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากๆกับกิจกรรมในครั้งนี้ ลูกๆ ลงมือทำเองกันทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของโปรเจกต์ชิ้นใหญ่เขาก็ช่วยกันทำเราเน้นย้ำให้เด็กๆมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม มีความคิดสร้างสรรค์และเขาได้เสนอกิจกรรมที่เขาได้อยากทำกันเอง ใน quarter หน้าเราจะมาลุ้นกันนะคะ ว่าลูกๆของเราจะเรียนเรื่องอะไร
ความประทับใจครับเพราะว่าทำให้เด็กได้มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ได้เรียนรู้กับเพื่อนๆด้วย แล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีครับ ครับประทับใจครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ภูมิใจกับตัวของเด็กๆ ทุกคนพัฒนาการก็ไปได้ดีเยี่ยมครับ ประทับใจมากที่มาครั้งแรกครับ
นะคะนั่งไปกับลูกของเราเราจะแบ่งกันเป็นสี่กลุ่มนะคะ